สวัสดีค่ะ เช้านี้พามาดูเมืองหิมะกันนะคะ มันเป็นเมืองหิมะจริงๆนะคะ ทุกอย่างเต็มไปด้วยหิมะขาวไปหมดเลย ขาวไปหมดเลยเห็นไหมคะ ดู โอ้ย วันนี้นะคะหิมะน่าจะสูงประมาณสัก 40 ถึง 50 เซนติเมตรได้ หิมะตกมากตั้งแต่เมื่อคืนนี้อะค่ะ ตกเกือบทั้งคืนเลยนะคะ จนถึงเช้านี้ก็ยังโปรยนิดๆ พอเห็นไหมคะ ยังโปรยนิดๆอยู่ แล้วก็มีหมอกเยอะมาก บนภูเขานี่ มองไม่ค่อยเห็นภูเขาเลยค่ะ ภูเขาหายไป <laughs> เป็นสีขาวไปหมดเลย ต้นไม้อะไรก็ขาวไปหมดเลยค่ะ ดูสะอาดสะอ้านตามากเลย สวยงามนะคะ มีความสวยงามของธรรมชาติให้เราเห็น ดูกิ่งไม้ใบไม้สิคะ มันกลายเป็นสีขาวๆไปหมดเลย แล้วก็มีลวดลายตามธรรมชาติด้วย สวยเหมือนเมืองในนิยาย เดี๋ยววันนี้ถ้าอากาศดีเยอะๆนะคะ แล้วก็หมายถึงว่าไม่หนาวมาก ตอนนี้อากาศติดลบนะคะ แล้วก็ยังมีหิมะโปรยๆอยู่ ถ้าอากาศดีๆ แล้วก็หิมะเลิกตกแล้วเนี่ย อาจจะออกไปปั้น snowman กัน ให้สวยๆ snowman ก็คือปั้นหิมะให้เป็นหุ่นขึ้นมาเหมือนคน เหมือนเด็ก เหมือนผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ใส่ให้มีจมูก มีตา มีปาก อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เวลาทำจมูกก็ชอบใช้แครอทกัน แล้วก็เอาผลไม้หรือเม็ดอะไรก็ได้ดำๆใหญ่ๆหน่อย ทำเป็นลูกตาไว้ แล้วก็มีทำเป็นปากไว้ แล้วมีมือมีอะไรก็จะน่ารักมากเลยค่ะ บางทีเราก็ใส่เสื้อสเวตเตอร์ให้นิดนึงด้วย ให้สวยๆ ก็จะน่ารักแล้วก็ดีอะค่ะ ถ้ามีลูกที่แบบเล็กๆเนี่ยก็จะทำบ่อย ตอนเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ตอนโตแล้วอะก็บางทีก็ไม่ค่อยทำกันแล้ว แล้วแต่แล้วกันว่าเขาอยากออกไปข้างนอกหรือเปล่า ถ้าเขาอยากออกไปเราก็ออกไปเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ความงามตามธรรมชาติ ให้ดูทุ่งหิมะกันอีกรอบนะคะ เป็นทุ่งเลย หิมะเต็มไปหมดเลย ฮ่าฮ่า เป็นลานหิมะไปเลย ดูนะคะ สวยงาม สวยงาม ค่ะ คลิปนี้ก็คงเอามาให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะคะ ต้องไปกันก่อนละค่ะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ